ฮัลโหลมานะคะ มาหวัดดีกันยามเย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ลูกค้า อากาศดีๆเย็นๆแล้วก็มาขายของกันนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่า ไม้สักคือนิชาจะต้องรื้อเข้ามาอีก2หลังนะคะ วันนี้ไปรื้อคือหลังใหญ่มากนะคะ ลูกค้ารื้อประมาณสัก3วันนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ เพราะว่าเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ วันนี้นิชาไปรื้อนะคะ อ่ะ นิชาจะมานำเสนอไม้ ชุดแรกก่อนนะคะ ลูกค้านะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ความหนาเรามาดูความหนากันเลยนะคะ ลูกค้า2นิ้วก็มีแล้วก็3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะ อย่างนี้เลยนะคะ เกือบ4เซนอย่างนี้นะคะ <coughs> อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะสวยๆอย่างนี้นะคะ มีตั้งแต่หน้า8มีอยู่1แผ่นนะคะ ลูกค้า หน้า8มี1แผ่นแล้วหน้า9หน้า10นะคะ หน้า11แล้วก็หน้า12นะคะ ความยาวก็มีตั้งแต่3ศอก4ศอกแล้วก็5ศอกนะคะสำหรับความยาวนะคะ มี7ศอกอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดคือ36แผ่นนะคะ36แผ่นหนาๆเลยนะคะสำหรับ คืองานหนามากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หายากมากๆเลยนะคะ เรามาจัดโปรกันเลยนะคะไหนๆก็จัดโปรแล้วนะคะ ลูกค้านะ มาจัดโปรนำเสนอสำหรับชุดนี้นะคะ เหมายกตรงเลยนะคะ จัดโปรเหมายกตรงอยู่ที่ 37,000นะคะ ลูกค้า 37,000เท่ากับ ตกอยู่ที่ยกละ 26,000 กว่าๆเองนะคะ ลูกค้าถูกมากนะคะสำหรับ ไม้สักทองเก่าแล้วก็ความหนานะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งนิชาถือว่าถูกมากๆนะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาขายกัน 40,000 กว่าๆนู่นแล้วค่ะนะคะ เขาจะขายค่ากันทั้งความยาวแล้วก็ความสั้นอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่ 40,000 นี่ เต็มที่ของความถูกแล้วนะคะ ลูกค้านะ อันนี้นิชามาจัดถูกกว่าเขาอีกไปอีกนะคะ ลูกค้านะคะ มาจัดโปรเหมาทั้งตรง36แผ่นนี้ก็ 37,000นะคะ ลูกค้านะคะ 37,000 ตกอยู่ที่ยกละ 26,000 กว่าๆนะคะ ลูกค้านะคะ มาจัดกันได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ สำหรับส่งลูกค้าอยู่ที่ไหนนิชาส่งได้หมดนะคะ ลูกค้า เพราะว่านิชามีรถขนส่งเองนะคะ แต่ว่าค่าขนส่งลูกค้าก็ จัดการ จ่ายนะคะ จัดการจ่ายตามระยะทางไปนะคะสำหรับขึ้นลงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนิชาเอาลูกน้องไปลงให้แล้วก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่คือรับแล้วก็ จ่ายเงินอย่างเดียวก็พอนะคะ ลูกค้านะคะ นิชาก็มีหน้าที่นับตังค์อย่างเดียวก็พอนะคะ <laughs> เอากันไปแบบอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่านิชาต้องการพื้นที่นะคะ เพราะว่าเอาสักเข้ามาอีก2หลังก็คงจะแบบ พื้นก็น่าจะอยู่ประมาณ20ยกได้นะคะ สำหรับสองหลังนี้เพราะว่าหลังใหญ่มากนะคะ ลูกค้านะ ซื้อกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ 37,000ยกละ 26,000กว่าๆเองนะคะ ลูกค้านะคะ โทรหานิชาได้นะคะ เบอร์เดิมนะคะ ลูกค้านะ 0640071199 นะคะ พิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับ2ชุดนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ เราก็ยังมีไม้เครื่องอีกนะคะ ลูกค้านะไม้เครื่องเราก็มีนะคะ โทรมาหานิชาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ